ากผลการวิเคราะห์โรงงานแห่งหนึ่ง พบว่า เมื่อผลิตสินค้า X หน่วยเป็นร้อยชิ้น น้องดูคำนี้ น้องดูคำนี้นะ น้องดูคำนี้นะ แสดงว่า X เนี่ย มันจะเป็นจำนวนสินค้าที่เขาผลิต เดี๋ยวพี่เขียนตัวแปรใหม่ให้สวยๆนะ X เนี่ย เขาจะเป็นจำนวนสินค้าที่ผลิต แต่สิ่งที่น้องต้องระวัง และพี่เองก็ต้องระวังด้วย หน่วยมันไม่ใช่ชิ้น หน่วยมันเป็นร้อยชิ้น หน่วยมันเป็นร้อยชิ้น หมายความว่าไงวะพี่ อ๋อกฎจะสอนแบบไม่ค่อยชอบโจทย์ปัญหาเลย เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเดี๋ยวพี่เล่า หน่วยหน่วยหน่วยมันเป็นร้อยชิ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้า x เป็นหนึ่ง ไม่ได้ผลิตหนึ่งชิ้นนะ ผลิตหนึ่งร้อยชิ้น เพราะหน่วยเป็นร้อยชิ้น และในทางเดียวกันถ้า x เป็นห้า ไม่ได้ผลิตห้าชิ้นนะ ห้าร้อยชิ้น คือคือเลข มันผลิตเลขอะไรก็แล้วแต่คูณหนึ่งร้อยเข้าไปเพราะหน่วยเป็นร้อยชิ้น เช่นผลิตสิบ มันคือผลิตพันชิ้น ประมาณนี้ ทันพี่นะ ถัดไปบอกว่าโรงงานโรงงานจะได้กำไร พี เอ็กซ์ แสดงว่า พี เอ็กซ์ คือกำไร แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เอช เอ็กซ์ อะไรในรูป x ก็แล้วแต่ พี่ชอบให้เป็น y เนี่ยเนี่ยพี่มองเป็นตัวแปร y เลย แสดงว่า y คือกำไร แต่ไอ้เจ้ากำไรอะ หน่วยไม่ใช่บาทนะ พันบาท น้องวงเล็บไปด้วยนะ หน่วยเป็นพันบาท หมายความว่าถ้า y เป็นหนึ่ง ไม่ใช่กำไรหนึ่งบาทนะ กำไรหนึ่งพัน y เป็นเจ็ด ไม่ใช่กำไรเจ็ดบาทนะ กำไรเจ็ดพันบาท กำไรเป็นเลขอะไรคูณหนึ่งพันคูณหนึ่งพันเข้าไป เพราะหน่วยมันเป็นพัน ทันนะ และเขาก็ให้สมการเอ่อกำไรกับจำนวนสินค้าที่ผลิตมา คือก้อนนี้ แต่พี่ขอล่อเขาเป็นตัวแปร y แล้วกันนะ ตัวนี้นะ เราก็จะได้ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ถ้าใครสอบ Netsat ล่าสุด ไอแนวแก้ A B C ไม่ว่าจะ Netsat หรือคณิตสองหรือคณิตหนึ่งอ่ะ มันจะมีแนวให้แก้หา A B C หมดแน่นอนจะต้องฝึกไว้ โดยการแทนข้อมูลตามที่เขาให้ น้องน้องน้อง น้องดูอันนี้ ถ้าไม่ผลิตเลยจะขาดทุน ห้าพัน บาท เฮ้ย มันหมายความว่ายังไงวะ ไม่ผลิตเลยขาดทุน ใคร ใครรู้บ้างว่าคำว่าไม่ผลิตเลยจะขาดทุน ห้าพัน บาท x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ ใครรู้คำนี้บ้าง โอ้โห บิ๊กเทเลคอมเขาเติมอย่างเดียว ได้ได้ จบไลฟ์พี่จัดแหละ ขอโค้กนะ อ่ะ ต่อนะ คือไม่ว่า อ่า คือไอไอคำว่า <laughs> ไม่ผลิตเลยจะขาดทุน ห้าพัน บาท หมายความว่าไง ความหมายคือแบบนี้ x เนี่ยเป็นจำนวนสินค้าที่ผลิต ถ้าไม่ผลิตเลยแสดงว่า x ได้ศูนย์ ไม่ผลิตเลย แสดงว่าจำนวนสินค้าเป็นศูนย์ x ก็เลยเป็นศูนย์ มันจะส่งผลให้ y ที่เป็นกำไรอ่ะ เท่ากับ ห้าพัน เอ๊ะแต่ว่า มันขาดทุนนะ มัน มันขาดทุนนะ ถ้าขาดทุนน่ะกำไรมันต้องเป็นลบดิ ถูกไหม น้องจิ้มลบรอได้เลย แต่ไม่ใช่ลบ ห้าพัน นะ เพราะว่ากำไรหน่วยมันเป็นพัน มันต้องตอบลบห้า ถูกไหม ไอ้ลบห้านี่คือขาดทุน ห้าพัน ทันพี่ไหม อ่าเออเออเออขอบคุณมากครับ แบบกูจะสอนคนมาก ถูกต้อง ถูกต้อง แบบ แบบทุกคนพิมพ์มาเลยขอบคุณมาก ถูกต้องแบบนี้เลย แต่อย่าลืมว่าหน่วยมันเป็นพันหรือหน่วยมันเป็นร้อย แล้วมันขาดทุนหรือกำไร ถ้ากำไรก็เป็นบวกขาดทุนมันจะติดลบ น้องก็ทำการยัด y เป็นลบห้า แล้ว x ตรงนี้ศูนย์ x ตรงนี้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ แสดงว่า c ของน้องอะตอบลบห้า แล้วน้องก็เอา c ที่เป็นลบห้า แทนเข้าไป เพราะฉะนั้นสมการหลักตอนนี้สมการกำไรของน้องอะ มันจะเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx แล้วก็ลบห้า เท่านี้ก่อน ถ้าใครเมื่อกี้ยังไม่ชัวร์ว่า เฮ้ย x เป็นใคร y เป็นใคร เดี๋ยวพี่มีให้แก้ตัวอีกสองอัน อ่า เดี๋ยวมาดูวันนี้กัน ถัดมา ถ้าผลิต หนึ่งร้อย ชิ้นจะเท่าทุน เอ่อ ไอ ไอร้อยชิ้นน่ะ มันคือจำนวนสินค้าที่ผลิต มันก็คือตัวแปร x ถูกต้องไหม แสดงว่าพี่ตั้งต้นด้วย x ก่อน แต่ x ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ x มันหน่วยเป็นร้อยชิ้น แสดงว่า x ต้องเป็นหนึ่ง น้องทันพี่ไหม x ต้องเป็นหนึ่ง มันถึงจะตีความว่า ผลิตหนึ่งร้อยชิ้น แล้วมันจะส่งผลให้กำไรเท่าไหร่นะ เฮ้ย มันเท่าทุนนี่ ถ้าเท่าทุนแสดงว่า กำไรได้ศูนย์ ในโจทย์ข้อนี้เจ๋งนะ กำไรเป็นศูนย์ ทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องแทน x เป็นหนึ่ง y จะเป็นศูนย์ น้องก็แทน y ตรงนี้เป็นศูนย์ x ตรงนี้จะเป็นหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณ a น้องจะได้ a แล้ว x ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งมาคูณ b น้องจะได้บวก b เท่ากับลบห้าพี่ย้าย เอ้ยต้องเป็นลบห้าสิขอโทษ แล้วพี่ก็ย้ายลบห้าไปแล้วก็สลับฝั่ง พี่ก็จะได้ว่า a บวก b เท่ากับห้าเป็นสมการที่หนึ่ง เท่านี้ก่อน เดี๋ยวน้องดูต่อนะ ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ เดี๋ยวถัดไปตาน้องแล้ว เดี๋ยวถัดไปตาน้องแล้ว อ๋อ น้องถามว่าลบคลิปไหมครับ ไม่ลบครับ เดี๋ยว อ่า เรา ถ้าเราเราไว้เรามาดูย้อนหลังได้เลย อันนี้ อันนี้พี่จะไม่ได้ลบครับ ถัดไปบรรทัดสุดท้าย ต่อนะ น้องน้องน้อง ถ้าผลิตสองร้อยชิ้น กำไร สามพัน บาท ใครก็ได้ช่วยพี่คนหนึ่ง พี่อยากรู้ว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ ถ้าผลิตไอไอจำนวนสินค้าที่ผลิตอ่ะมันจะเป็น x แล้วก็ไอเจ้ากำไรอ่ะจะเป็น y เออช่วยพี่คนหนึ่งก็ได้ อ่าโอเคขอบคุณมาก คือ เอ่อผลิตสินค้าสองร้อยชิ้นเนี่ย x อ่ะเป็นจำนวนสินค้าที่ผลิตใช่ไหมแต่ x อ่ะหน่วยมันเป็นร้อยชิ้น ถูกไหมแสดงว่า พอหน่วยมันเป็นร้อยชิ้นนะ x จริงๆอ่ะมันต้องเป็นสอง เพราะเวลามันแปลงไปเพราะเพราะเวลามันแปลงไปเป็นคำพูดอ่ะมันถึงจะเป็นสองร้อยชิ้นไงเวลาคูณร้อยเข้าไป แล้ว y ที่เป็นกำไรอ่ะไม่ใช่ สามพัน ต้องใส่เลขสาม เพราะหน่วยมันเป็นพันบาทเวลาน้องแปลงไปเป็นคำพูดคำว่ากำไรอ่ะมันจะเอาไอ้ก้อนนี้คูณพันถึงจะได้ สามพัน บาทเออขอบคุณมากครับ เรียบร้อย น้องก็เอา x เป็นสองแล้วก็ y เป็นสามอะแทนในสมการนี้ เป็นสมการที่เรารู้ c มาแล้วแสดงว่า y ของน้องแทนเป็นสาม แล้ว x ของน้องเป็นสองกำลังสองได้สี่มันจะกลายเป็น สี่ เอ แล้ว x เป็นสองมาคูณ b น้องจะได้ สอง บี แล้วก็ลบห้า น้องจะได้ สี่ เอ บวก สอง บี เท่ากับเลขแปดก็คือพี่ย้ายลบห้าไปเป็นบวกแล้วพี่สลับฝั่งขอบคุณมากธนดลขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอามาแก้กับสมการที่หนึ่งมันก็จะได้แบบ พอดีกันพี่ยังไม่ได้เอามาบวกลบกันเลยนะพี่ว่าไอ้สมการก้อนหลังเนี่ยมันสามารถหารด้วยสองได้เพราะว่าทุกตัวมันหารด้วยแม่แสงแม่แม่สองได้หมดแม่แสงมาแม่สองได้หมด หารด้วยสอง ตัวนี้ได้ สอง เอ ได้บวก b แล้วก็เท่ากับสี่เป็นสมการที่สองก็คือแม่สองต้องตัดหมดเลย แล้วพอน้องได้สมการที่สองกับสมการที่หนึ่ง ลบกัน b จะได้เจ้ากันไง ถูกไหม น้องก็เอาสองกับหนึ่งลบกัน สอง เอ กับ A เหลือ หนึ่ง เอ B กับ B เจ้ากันแต่สี่กับห้าเหลือลบหนึ่ง แล้วน้องก็เอาลบหนึ่งที่ได้ไปแทนกับไม่ว่าจะสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สอง B จะได้เท่ากันหมด เช่นพี่แทนกลับในสมการที่สองเพราะว่ามันใกล้ ลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสองย้ายสองไปบวกมันก็จะได้สี่กับสอง B เป็นเลขหก เอาเท่านี้ก่อนถ้าทันพิมพ์เลขหกให้พี่หน่อย เพราะฉะนั้นสมการกำไรอ่ะน้องจะได้ y เท่ากับ a a ตรงนี้มันเป็นลบหนึ่งไปคูณ x กำลังสองมันก็จะได้ลบ x กำลังสอง แล้ว b เป็นเลขหกมันจะเป็น หก x แล้วก็ลบห้าลักษณะนี้ แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ น้องพี่ถามได้ไหม น้องว่า กราฟหงายหรือคว่ำ ไออันเนี้ยไออันเนี้ย ไอ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก หก x ลบห้าเนี่ย น้องว่าหงายหรือคว่ำยังยังยังไม่ต้องดูคำถามนะเดี๋ยวพี่จะมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพามาสรุปอะไรบางอย่าง ถ้าถ้าหงายอ่ะหน้า x กำลังสองจะเป็นบวก แต่ถ้าเป็นลบอ่ะแสดงว่ากราฟมันคือกราฟคว่ำ ลักษณะนี้ ทันเนาะ แล้วมันจะมีสูตรในดวงใจพี่เรียกเมื่อกี้เลยสูตรในดวงใจขอบคุณมากครับ ไว้หาค่า x ที่จุดยอด หรือจะเรียกว่าจุดสูงสุดก็ได้ สูตรในการหาค่า x มันจะเป็นลบ b ส่วน สอง เอ b ก็คือตัวเลขหน้า x เป็นบวกหก แต่สูตรมันมีลบอยู่แล้ว a คือเลขหน้า x กำลังสอง มันจะเป็นลบหนึ่ง น้องจะได้สองคูณลบหนึ่งมันจะเป็นลบหก หารด้วยลบสอง น้องจะได้สามอ่านน้องจดมาก่อนเท่านี้เท่านี้ แสดงว่าค่า x ที่จุดยอดอะเป็นสามขอบคุณมากขอบคุณมากจะให้จดก่อน และถ้าน้องอยากได้ y ก็เอา x ที่ได้ไปแทนกลับในสมการก็จะได้ y ออกมา ทันนะ ทีนี้ แต่พี่ตั้งใจอธิบายแล้ว ไอ้จุดที่พี่กากบาทอยู่เนี่ยมันคือจุดสูงสุด และคำว่าจุดสูงสุดอ่ะ มันคือตำแหน่งที่ y เยอะสุดใช่ไหมเพราะยิ่งสูงอะ y ยิ่งเยอะ ไอ้จุดเนี้ย มันคือตำแหน่งที่ y เยอะสุดแล้ว y คืออะไรนะ y คือกำไร แสดงว่าไอ้จุดเนี้ย มันคือจุดที่กำไรเยอะสุดเพราะว่า y มันเยอะสุดน้องทันพี่ไหม นั่นก็แสดงว่าถ้าน้องอยากได้กำไรเยอะสุด หรือจะเรียกว่ากำไรมากสุดก็ได้ น้องต้องผลิตสินค้า X มันคือจำนวนสินค้าที่ผลิตไง ต้องผลิตสินค้าไม่ใช่สามชิ้นนะ X หน่วยมันเป็นร้อยชิ้น สามร้อยชิ้น ถึงจะได้กำไรเยอะสุด ถ้ารู้เรื่องพิมพ์สิบให้หน่อย แต่ถ้าโจทย์ถามกำไรเยอะสุด น้องจะต้องเอา x เยอะสุดไปแทนกับ y ที่ได้อะจะเป็นกำไรเยอะสุดแหละ ทีนี้ไม่ไม่ว่าน้องจะหา x หรือหา y น้องก็ต้องไปดูคำถามว่าเขาต้องการจำนวนสินค้าที่ทำให้ได้กำไรเยอะสุด หรือเขาต้องการกำไรเยอะสุด ถูกไหมต้องดูคำถามดีๆ ซึ่งคำถามมีน้องตอบถูกและขอบคุณมาก โจทย์เขาบอกว่า ถ้าต้องการกำไรเยอะสุดเห็นไหมเขาต้องการกำไรเยอะสุด ต้องผลิตสินค้ากี่ชิ้น แสดงว่าเขาถามจำนวนสินค้าที่ผลิตแล้วกำไรเยอะสุด ไม่ได้ถามกำไรสุด ถามจำนวนสินค้าที่ผลิตแล้วกำไรเยอะสุด ซึ่งจำนวนสินค้าที่ผลิตแล้วกำไรเยอะสุด ก็ต้องเป็นจำนวนสินค้าที่จุดสูงสุดไง ตอบนี่เลยเนี่ยกำถ้าอยากได้กำไรเยอะสุด ต้องผลิตสินค้า สามร้อย ชิ้น ช้อยที่หนึ่งนั่นเองครับ